สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาทำงานคนเดียวครับ นี่ครับ นี่การ นี่เราเม็ดยางใส่แบบนี้ครับ อันนี้ก็ เจาะรูเข็มขัดใส่ได้ครับ นี่ก็เป็นกระป๋องน้ำมันครับนี่กระป๋องน้ำมันเครื่องล้างให้ดีๆนะครับคุณผู้ชม นี่ใส่อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเขาหมดเราก็มาเอาใหม่ครับเบาดีครับทำงานคนเดียววันนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้หญ้ามาครับ พอดี ทีมงานตัดหญ้า สนามมาครับนี่จะเป็นหญ้าพวก รู้สึกผมว่ามันน่าจะเป็นหญ้าญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมตามสนามบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ พอดีเพื่อนเพื่อนไปตัดมาเมื่อวานแล้วก็ใส่กระสอบมาได้5กระสอบคุณผู้ชม ผมว่าคุณผู้ชม วันนี้เราจะมา ปลูกด้วยเม็ดกันครับ มีเรื่องนอกเรื่องอีกเรื่องนะคุณผู้ชม ผมว่าเวลาถ่ายทำวีโอเนี่ยครับ ถ้าทำ ผมดูรู้สึกแล้วที่ผมซื้อมาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกล้องของ vivo เนี่ยจะดีนะครับคุณผู้ชมกล้อง vivo ดูครับนี่ผมใช้กล้อง vivo นะครับเวลาถ่ายทำมาเสียมาสวยครับ ผมลองหลายยี่ห้อแล้วครับ ไม่ค่อยผ่านครับ เวลาถ่ายกลางแจ้งเนี่ยออกมาภาพไม่สวย ผมติดใจยี่ห้อ vivo นะครับ รู้สึกว่า ถ่ายภาพในกลางแจ้งแบบนี้สบายดูครับ ภาพออกมาสวยครับคุณผู้ชมนี่ผมติดใจครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ หมดสภาพแล้วผมคงจะไปหา vivo มาครับ หา vivo เอาแรมเยอะๆนะคุณผู้ชม อันนี้มันแรม3ครับ น่าจะแรม6แรม8แล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้สมัยนี้กล้องโทรศัพท์มือถือก็แรม รอมไม่ต้องดูครับดูแรมเอาครับเวลาเรามาใช้ถ่ายทำนี่เราถ้าแรมเยอะๆนี่เวลาเราโหลดภาพมันจะไวนะครับท่านผู้ชมนี่นอกเรื่อง <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่องเรื่องยางพาราเอา เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ เราจะทำแบบนี้ครับคุณผู้ชม เราจะพรวนดินก่อนนะครับพรวนดิน ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้หญ้าธรรมชาติไม่ต้องออกครับเพราะว่า ช่วงเมื่อสักครู่นี้ฝนตกเยอะครับหญ้าธรรมชาติเนี่ยเขาจะคุมดินครับหญ้าแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่ครับหญ้าแบบนี้ก็ค่าหญ้าไม่มีหนามนะครับ เราไม่ต้องออกกับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เราไม่ต้องพ่นยาฆ่าหญ้าก็ได้ครับเพราะว่าช่วงฤดูแล้งเดี๋ยว ผมปีที่แล้วผมพ่นปั๊บโอ้โหแผ่นดินแห้งหมดเลยครับ ปีนี้ก็ต้อง ตัดหญ้าไวๆนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าไวๆเอาเราใส่ประมาณสัก6ลูกพอนะครับ6ลูกพอ นี่ครับวางไว้เฉยๆวางบนดินไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องลงลึกเวลาลงลึกปีที่แล้วผมทำแล้วไม่สำเร็จครับมัน คล้ายๆมันจะฝ่ออะไรครับมันเน่าเอาวางไว้เฉยๆแบบนี้ครับผมไปดูธรรมชาติแล้วธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ครับเวลาหล่นจากต้นเขาก็จะหล่นแบบนี้ครับวางบนดินเขาถึงงอกนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เราหญ้า คุมไว้เพื่อว่าให้ ไม่ให้เขาโดนแดดครับถ้าเขาโดนแดดเขาจะฝ่อนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็ไม่โดนแสงแดดแล้วครับนอกจากว่าจะโดนน้ำฝนเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวผมคงจะทำไปอีกหลายต้นนะครับคุณผู้ชมนู่นเนี่ยครับผมยังไม่เสร็จเลยครับ ก็คงทำ สักหลุมเดียวก็พอแล้วเนาะ <laughs> เพราะเดี๋ยวทำหลายหลายหลุมก็เหมือนกันนั่นแหละครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับถ้าท่านผู้ชมที่จะได้เม็ดนะครับช่วงนี้ก็ น่าจะสั่งซื้อผมได้อยู่นะครับน่าสั่งซื้อได้อยู่ กิโลหนึ่งก็ประมาณ400เม็ดคุณผู้ชม400เม็ดก็ เม็ดละ5หลุม6หลุมก็อยู่ประมาณสัก1ไร่นะครับ1ไร่1ไร่ต่อ1กิโล หรือว่าจะให้ผมส่งให้กิโลละ100 บาทนะผมเก็บให้นะเดี๋ยวจะให้ผมเก็บไม่คงไม่มีเวลาเนาะเดี๋ยวผม คงจะให้ คนสวนเก็บให้นะผมซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็ ผมส่งให้คุณผู้ชมก็ เอากิโลละ100 บาทก็แล้วกันนะครับ กิโลละ100 บาทแล้วผมส่งให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมคงจะฝาก เบอร์โทรท้ายคลิปไว้ให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้าจะเอาก็เอาช่วงนี้นะครับเพราะว่า เขาก็จะงอกนู่นนะครับประมาณเดือนตุลานะครับเราใส่เดือนกันยาใช่ไหมเขาใช้ประมาณ1เดือนเขาก็จะงอกแล้วครับงอกออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะงอกเล็กงอกน้อยเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวค่อยปรึกษาหารือกันอีกทีนะครับผมก็เพิ่งเคยทำนี่แหละครับ คลิปนี้คงลาคุณผู้ชมเป็นจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับ